สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาปล่อยสกุชชี่นะคะ มีทั้งสกุชชี่แล้วก็ไม่ใช่สกุชชี่นะคะ ก็มาดู ID Line พี่กันก่อนเลยนะ ID Line นะคะ ja_nutsara นะคะ รับโอนกับปณ.EMS เท่านั้นนะคะ ค่าส่งรทบ30 EMS 50 นะคะ ส่งของทุกวันพุธและก็วันเสาร์นะคะ แต่ถ้าวันไหนว่างพี่จะออกไปส่งให้นะ แล้วก็รับจองแค่ 3 วัน แต่ว่าใครโอนก่อนได้ก่อนนะคะ ก็มาดูที่ไม่ใช่สกุชชี่กันเลยนะคะ จะเป็นพวกยางลบนะนี่นะ น่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆ กล่องละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะมี 3 แบบเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะ ต่อไปนะคะ ไปดูเป็นพวกสกุชชี่นะล็อตนี้เป็นพวกมินินะคะ พี่ก็เอาเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ อันแรกจะเป็นปังแผ่นนะคะ นี่นะ มีหน้าตามนี้เลยนะคะ ก็นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ถ้าพี่ไม่ได้บีบทุกชิ้นก็ต้องขออภัยนะ ถ้ามีเสียงรบกวนพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็หน้าตามนี้เลยนะ ก็ให้น้องๆนะคะ แคปรูปมาเลยนะคะ หรือว่าทักมา หาพี่ได้ว่าแบบ เหลืออะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะเซ็ตขนมปังก็จะมีหน้าตามนี้เลยนะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ก็ชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ก็ชิ้นละ 15 บาทนะ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพวกมินินะคะ ก็มินิหน้าต่างๆนะคะ นี่นะอย่างเช่น บันนะคะ บันหน้าตลกนะ นุ่ม slow นะคะ นี่นะ นุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ก็จะเป็น พวก บันหน้าต่างๆ เป็น แพนเค้ก นี่นะคะ ชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกชิ้นเลยนะ ก็ถ้า เร็วไปอะไรยังไงพี่ก็ต้องขออภัยนะคะ นุ่ม slow นะคะ นี่นะก็จะเป็นพวก บันนะคะ มินิทั้งหลายแหละ นี่นะ ก็ ถ้ารีวิวไม่ครบพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะเป็นหัวแมวนะ นุ่ม slow นะคะ ก็ พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนกับพี่นะ ทุกๆคนเลยนะคะ พี่มีของแถมทุกชิ้นนะคะ มีของแถมทุกออเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะสั่งน้อยหรือว่าสั่งมากนะคะ มีของแถมทุกชิ้นนะ ชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นแพนด้าโดนกัดนะ นุ่มสโลนะคะ ถ้าพี่บีบแรงไปพี่ บีบแรงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชิ้นละ15บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือขายถูกมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นชิ้นละ20บาทนะคะ ก็จะมีนี่เลยเต้าหู้นะคะ ไม่มีหน้านะ แต่ว่านุ่มสโลมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะ ก็ชิ้นใหญ่กว่าพวกมินินะคะ ชิ้นละ20บาทนะคะ มีเข้ามา3ชิ้นเท่านั้นนะคะ นี่นะ ทุกชิ้นนะคะ มีพวงกุญแจหมดเลยนะคะ ชิ้นนี้ก็20บาทนะคะ นี่นะ เป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ หรือพี่อ่านผิด อะไร ไม่ใช่กุเดทามะสิ พี่อ่านผิดนะคะ พี่พูดผิด ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นหัวแมวนะ ชิ้นนี้30บาทนะคะ นุ่มสโลนะ หลงมาแค่ชิ้นเดียวนะคะ ต่อไปไปดูเป็นพวกไส้ไหลนะคะ ไส้ไหลกันนี่เลย จะมีกุเดทามะอ้วก นี่นะคะลีลาคุมะไส้ไหลนี่นะ แล้วก็จะมี เป็น คาบิไส้ไหลนะคะ ไส้ไหลนะคะ50บาทเท่านั้นนะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็แอด ID Line มาถามกันได้เลยนะ นี่นะคะ ID Line ของพี่นะ ก็ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่นะคะ ไปนานๆเลยนะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากที่มาอุดหนุนกับพี่นะคะ